นี้เรามา800นะจ๊ะเล่นห้องละ ในเวลานี้ห้องไหนก็น่าจะไม่มีคนนะคะ บาบอีกแล้วนะเล่นอย่างเงี้ย500เล่น5
โอ้ไม่นะ
ไม่เข้าด้วย ไปอยู่ทางนู้นหมดเลย หวี
โอ้ไม่นะ
เข้าดีๆหน่อย ทีนี้
ยอดไปเลย
นึกว่าจะยิงอะไรไม่เข้าเลย อะไรวะเนี่ย
หยุดนะ
เล่นแรงไหมก็เล่นแรงแหละแต่มันก็ยิงไม่ค่อยจะเข้าอ่ะยิงได้มานิดหน่อย
โอ้ไม่นะ
ก็เกือบกลับขึ้นไป800อยู่นะ ไม่เข้าอีกแล้ว
โอ้ย
ได้มา200เกือบกลับขึ้นไปได้นะคะแต่ก็ยังไม่ถึง น่าจะถึงแล้วล่ะ ก็แค่กลับขึ้นไปได้นะคะ250ได้อยู่900ได้อยู่100นิดๆนะคะ170ไม่ได้ตั้งเป้าอะไรอ่ะคิดว่าถ้าแบบโอเคก็พอนะคะยังไม่แน่ใจว่าเกมมันจะตึงไหมเพราะเท่าที่ดูตอนนี้มันก็ ค่อนข้างที่จะ แข็งๆนิดนึงนะ
ยอดไปเลย
1,000เล่นบาบๆเลยปะล่ะ จะได้ขึ้นไว <laughs> ไม่รู้ขึ้นจะขึ้นหรือลงนะ ราชามังกรไหมยิงไม่เข้าเลย
เจ้าสมควร
อ้าวได้มา 200
เจ้าองค์ราชา
อ้าวโอเครอดมาได้เพราะราชามังกร ดีเว้ย หมดนะคะ มังกรมังกรมังกร
โอ้ไม่นะ
ได้ตรงนี้มาแทน ดราก้อนบิล แต่ไม่ได้มังกรนะ ลึกลึกลึกไปให้มันจบจบ เฮ้ยเอาโว้ยอย่างนั้นก็1,000ละเอ้ยได้2,000เลิศ ไม่เข้าอีก20ไปเลยแล้วกัน
ยอดไปเลย
ได้ตัวนั้นมาเมื่อกี้เราเท่าไหร่ 4,000 แล้วนะเรามา800เราได้อยู่ 3,000 แล้วนะตอนนี้ 3,200 อ้าว เลือกแบบไม่ได้คิดอะไร400นะ กลับมาที่ 4,000 เหมือนเดิม แต่มังกรเนี่ยเราจะได้ไหม ติดบั๊กอีก มังกรสักตัวนะ
โอ้ไม่นะ
ไม่เข้าไปสิครับ มังกรหน่อยโว้ย ไม่เข้าให้เลยทำไมล่ะ
เจ้าสมควรได้รับทั้งหมด
1,100
เจ้าสมควรได้รับทั้งหมด
อ่ะ 200มังกรมังกรมังกร ไม่ให้จริงอะ ให้ก็ไม่รู้จะได้ถึง 2,000 ไหมนะดูดิ ไม่ให้เลยสักตัวจริงๆหรอ อะไรวะ ขอหน่อยนะ
โอ๊ย
ไม่ได้จริงๆวะ มันไม่ให้อ่ะ เจ๋งไปเลยเอ้ยโอ้ยได้ราชามังกรมาช่วยไว้
ความไร้ที่สุดจากองค์ราชา
2,000 กลับขึ้นไป 4,000 ให้ได้ก่อนนะคะ ไม่ได้มังกรก็ต้องได้ปูสักตัวแหละว่า
เจ้าคู่ควร
ได้ Thunder Hammer มาแทนนะคะ 1,000ถึงไหมเนี่ยกลับขึ้นไป 4,000 ให้ได้ก่อนนะ ใดๆน่าจะถึงน่าจะเกิน นี่ 2,000 ไปดีเป็น 5,000 เลยโอเคเลิศ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย